ความดันสูงหัวใจ
แล้วหัวไหล่ ปวดมาก
ขาดเลือด ปวดหัวไหล่ปวดหัวเข่า
หัวเข่าหัวเข่านี่มาตรงหุ้มเข่า
ถามว่า โอเคถามว่า
อ่ะ
นี่มาครั้งเดียวครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
เหนื่อย ใช่ค่ะ
โอเคฟังฟังนะฟังนะ
ค่ะค่ะ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลไหมเนี่ย เหรอ
ไปค่ะแต่ความดังเข้าหมอนักสามเดือน
อ๋อ เลอ
ไปครั้งหนึ่ง
เลอ
ค่ะ
ความดันสูง หมอนัดสามเดือนต่อครั้ง
ค่ะ
โอเค
แต่เที่ยวนี้เจาะเลือดก็บอกว่า
เลอ
เบาหวานไม่มี
อืม
ไขมันไม่มีไตดี
อืม อ่า อืมโอเคเข้าใจ เอาละมาถึงวันนี้ อยากจะให้ผมช่วยได้ก่อนหนึ่ง
นิ้วล็อก
นิ้วล็อก
หัวไหล่
พอพอเดี๋ยวเดียวอย่างเดียวก็พอ นะเอานิ้วล็อกดูสิจะหายล็อกไหมเนี่ย อืมหายใจไว้เนาะอืม อืม อืม อืมอืม หายใจไว้ อ๋อ มันจะหายล็อกในปัจจุบันไหมหรือว่ามันจะดีขึ้น ดีขึ้นพอใจไหมประมาณนั้นแหละ อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม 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 ฮึบ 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 อืม นี่ อืม อืม อืม
เจ็บ
โทษครับ อืม อืม ดูซิอยู่ไหมอึ๊บอ่า อยู่ไหมอึ๊บนี่อยู่ไหมอึ๊บนี่นะ อึ๊บ โอ้โห ดูซิ ลองกำดูสิครับผม อ่า อืม
ยังไม่ค่อยลง
อ่า
ตรงนี้
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมผมช่วย โอ้ย เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บนิ้วกลาง
เจ็บนิ้วกลางนะ
ค่ะ
พอได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้
อืมโทษ อืม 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 อืมอืม นี่ไงมันล็อกที่นี่แหละ ที่บอกมันล็อกล็อกเนี่ยนะ เป็นกันเยอะนิ้วล็อกเนี่ย
ค่ะ
อืม เป็นกันเยอะ รูมจะหลุด ปั๊บโทษครับ เอ๊บ เอ๊บ จริงอึ๊บอึ๊บนี่ อืม ไหน อืมโทษครับ อืม อืม <laughs> โทษครับ ตึ๊ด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 อืม
เจ็บ
ใช่ตึ๊ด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 อืม ตึ๊ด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 อ่ามันกำหน่อยสิล็อกไม้ทีนี้ อืม อ่าลองกำหน่อยสิล็อกไหม ปึ๊บ เออ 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 ล็อกไหมออกไหม อืม ดีขึ้นไหมอ่า อืม นี่ อ่าลองกำซิ ได้เรื่องไหมปึ๊บ ปึ๊บอืม เอาออก ออก อ่าทำไว้ ออกไม่ค้างดีนะ แต่มันออกช้าหน่อยเนาะ
ค่ะ
เบาไหม
เบาเบาขึ้นแต่ว่า
เบานะเออ เบาขึ้นกว่ารอเวลาเขาหน่อยอยู่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า แปลว่าเรา เราทำในสิ่งที่มันมากๆออกไปแล้วเหลือหน่อยนึงประมาณนั้นเนาะ อ่า รอเวลาเขา วันสองวันก็จะคลายเนาะซักผ้าซักผ่อนได้ทีนี้
ค่ะ
อืม <coughs> อืม โทษครับ อืม อืม อืมโทษครับ อืม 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 เอ๊บหายใจไว้ เอาล่ะไปถึงหลังเอว เอาไปถึงส่วนอื่นนะทีนี้นะ เอ๊บอืม อืม อืม ปึ๊บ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 นี่นี่ หายใจยาว อ่าร้อนเผาๆในฝ่ามือเนี่ย
เจ็บ
อ่า
เจ็บหัวไหล่
แต่หัวไหล่ดูมันจะหายนะ
ค่ะ
เจ็บหัวไหล่หายหัวไหล่ อ่าหัวไหล่ ปึ๊บอืม อืม ปึ๊บ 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 ปึ๊บนี่ อืม อืม เป็นไง ขยับสิ หัวไหล่ดีไหม
ข้างนี้มัน เจ็บแล้วมันตรงนี้งอกงอกออกมาเหมือนลูกมะนาว
เหรอ มันดูสิขยับสิเจ็บไหมล่ะ
เอาแต่ยกได้ค่ะ
อ่าอ่า
แต่ข้างนี้จะคล่องแต่ข้างนี้มันเจ็บ
เออ ลองใหม่สิ อ่าลองใหม่ค้างไว้ อ่าเดี๋ยวเพิ่งออกมาอีกครั้งไว้ อืม อืม โทษครับลูกมะนาวเหรอ
ค่ะ
ดูสิมะนาวไปยังเป็นมะเขือยัง
เอ้ยเจ็บ
มะนาวเป็นมะเขือยังเดี๋ยวนี้จริงจริงพิงอย่าเพิ่งพูด ยังไม่จบ อืม ปึ๊บ ปึ๊บอย่าสู้อย่าสู้อ่า โทษครับ นั่นนะ เอาล่ะทีนี้ อ่า อ่าหมดไหม ปึ๊บ
เจ็บแล้วมันจะมาทางเส้นหลังอ่ะ
เหรอ
อาจารย์
มันไปหลังเหรอ
เออมัน
โอ้
พอมันเจ็บแล้วมันมาทางเส้น
อ่าไม่ใช่ ตอนนี้เจ็บอยู่ไหมเดี๋ยวนี้เอา เจ็บอยู่เหรอ
เจ็บเจ็บตรงนี้
ถามว่าเบาไหมทั้งนั้นอ่ะ
ก็เบาขึ้นค่ะ
มันเบาขึ้นนะ โอเคเอาเข้ามาเบาขึ้นไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะช้ำแรงกว่านี้มันจะเจ็บ เพราะแรงกว่านี้ไม่ได้แล้วร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
ถ้าแรงกว่านี้ยุ่งเลย
ค่ะ
มันจะเจ็บมากกว่าเดิม
ค่ะ
เอาแค่นั้นก็พอ
ค่ะ
วันมาวันหน้าค่อยเจอกัน
ค่ะค่ะ
อ่า ตอนอย่างนั้นสิครับมันถึงจะใช้ได้ อืม มันต้องพอประมาณพวกนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้ามันหายได้เลยก็ทีนึงก็ดีไม่เอามันไม่หายก็วันหน้ามีอีกมันเป็นมานานเนาะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจด้วย
อุ๊ย
โทษครับโทษครับโทษครับผมรู้แล้วปล่อยนะปล่อยอ่า ผมรู้อ่า อ่าเห็นไหม พอรู้ก็ยิ่งค่อยเลยไง โทษครับปึ๊บอ่า ขยับไหม เข่าทีนี้ เข่านี่คือตัวปัญหาอะไรเนี่ย
นี่หุ้มเข่าอยู่
เหรอเอาอะไรหุ้มอ่ะ
ค่ะ เอา ที่หุ้มเข่า
เหรอ ไอ้นุ่มๆนั่นเหรอ
ค่ะ
ไหนนะอ๋อ
เนี่ย
อ๋อเสียตกยุค อ๋อมันตกยุค
ทำให้หุ้มกลัวบางครั้งมันเดินแล้วมันจะ
เอ้ยนี่เรา ตกยุค อย่าไปหุ้มมัน นะ
หมอเขาบอกขาไม่กองไม่ต้องผ่าผ่าแล้วเจ็บ เพื่องเพื่องที่ไปผ่าแล้วมันก็ไม่ดี
เหรอผ่าแล้วก็ไปเรื่องเรื่องใหญ่แล้วล่ะ
เดินแล้วเป็นทอพุกเท่าเลย
ก็ใช่
แปดสิบสี่แล้วแม่
แปดสิบสี่แล้วแม่
เขาออกกำลังกาย กายทุกเช้า
แต่เดี๋ยวนี้ พอเดินนั่งหน่อยกินอิ่มแล้วเดินมันจะเหนื่อยมากเลย
เหรอ
ค่ะ
อ่า
ไม่
ห้ามกินเยอะ
ก็อยากแก่ไปงี้แหละ
เอ๊ะ
เอาให้มันเหนื่อยช้าก็แล้วกันเนาะ มันเหนื่อยเร็วจนเกินไปเนาะ
ไม่อยากเหนื่อยอ่ะ
เออไม่อยากเหนื่อยหายใจไว้ทั้งนั้นนะ หายใจไว้ ไม่อยากเหนื่อยหายใจไว้ผมจะช่วย อึ๊บอึ๊บแน่
อุ๊ย
ไม่อยากเหนื่อยหายใจไว้ผมจะช่วย อ่าพับ พับพับขาพับขาอืม อืม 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 นี่ เอาหายยังหัวเข่า ขยับเอา ยังไง
เบาขึ้น
เบาขึ้นเยอะเลย สบายตัวเยอะเลย อ่า สบายนะ พอใจไหม พอใจไหม
พอค่ะผม
อ่า เอาอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจเนาะ อ่า
เซ็งภาษาจริง
ไม่เป็นไรเข้าใจ เอาละ ถ้าสมมุติว่าถามว่ามันหายขึ้นมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์บอกได้ไหม
ก็ กว่าเกินห้าสิบอ่ะ
เกินกว่าเกินเกินกว่าเนาะ
เกินกว่า
เอาสักหกสิบได้เปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ได้
หกสิบเจ็ดสิบได้ไหม
ได้
แปดสิบได้ไหม
อ๋อต้องดูอีกวันหนึ่งก่อน
โอเคงั้นหกสิบห้าเนาะ
ค่ะ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคจบข่าว
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เจ็ดสิบยังได้เลยเอาแค่หกสิบห้าก็พอ
ค่ะค่ะ
เนาะ โอเคเอาจบ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป แข็งแรงนะ
ค่ะ
ค่อยเดิน
ค่ะอาจารย์ก็ต้องแข็งแรงรักษากองได้บุญเยอะเลย
ใช่ใช่ผมต้องแข็งแรงกว่าอยู่แล้วล่ะ
ใช่ <laughs> จะได้ช่วยคนไข้
เดินดีไหม
ตรงนี้
เดินดีขึ้นไหม